This is not a Christmas. This is not.
กูเกลียดมึงไอ้ลม อี พี ห้า ตีสองสามสิบเจ็ดนาที เสียงครางหวานค้างด้วยความพึงพอใจ ก่อนความต้องการจะจบลง คุณดีมาก เธอเอ่ยชมพลางดึงผมลงไปหมายจะจูบ แต่ผมกลับหันหน้าหนีริมฝีปากแดงนั่น ผมบอกแล้วไง ว่าไม่จูบ ก่อนจะนอนกับใคร ผมจะบอกเสมอว่าไม่จูบ ซึ่งพวกเธอก็ตกลง ก็ได้ค่ะ แต่ขออีกรอบนะ เธอทำท่าทางออดอ้อน ผมจึงยกยิ้มรับ พลางทำตามความต้องการของเธอ จึงไม่รู้ว่าตอนนี้มีใครกำลังเดินเข้ามาในห้อง กายแก่งนั่งมองอยู่ตรงโซฟา รอยยิ้มร้ายแต่งแต้มบนใบหน้าหล่อคม พาลุกเดินตรงมาทางผมเรื่อยๆ ผมเบิกตากว้างเมื่อนิ้วเลี้ยวสัมผัสตามตัว อ้าย หญิงสาวที่ผมกำลังเอาอยู่ ร้องลั่น เธอดูตกใจมาก แต่เมื่อได้เห็นหน้าไอ้ลม จากสีหน้าตกใจพลันเปลี่ยนเป็นต้องการ เรามาเล่นสามพีกันเถอะ ผมจ้องหน้าไอ้ลมด้วยแววตาคุกรุ่น อยากจะพุ่งไปต่อยมันมาก ติดที่มือมัน แม่งเอ้ย ผมพยายามกัดฟันแน่น ข่มความต้องการในใจไว้ มันจงใจทำแบบนี้ แต่ความต้องการมันกลับอยู่เหนือสิ่งใด ร่างกายพันเกร็งไปหมดทุกส่วน ผมกำลังจะ ก่อนที่ผมจะได้ปลดปล่อยความต้องการออกไป ไอ้ลมดึงตัวผมออกห่างจากร่างบาง พลางดึงผมเข้าไปจูบต่อหน้าผู้หญิงที่ผมพามานอน พวก ผมชกหน้ามันไปเต็มแรง พันยกหลังมือเช็ดริมฝีปากด้วยความรังเกียจ ส่วนไอ้ลมกลับยกยิ้มมุมปากอย่างพึงพอใจ ลิ้นร้อนเลียเลือดที่ไหลซึมออกมา ออกไป เสียงทุ้มเอ่ยดังลั่นห้อง จึงทำให้หญิงสาวที่นั่งนิ่งอึ้งอยู่ สะดุ้งตกใจ รีบลงจากเตียงทั้งๆที่ร่างกายสั่นเท้า มือบางรีบคว้าเสื้อผ้าขึ้นมาใส่ แล้ววิ่งออกจากห้อง คืนนี้ มึงอย่าหวังจะลุกออกจากเตียงได้เลย มันกดเสียงต่ำในลำคอ มือหนากระชากผมกดลงกับเตียง ไอ้เหี้ยลม ปล่อยกู ผมสบถเสียงดังลั่น ภายในใจมันหวาดกลัวกับท่าทางของมัน มันดูเกรี้ยวกราดมาก เหมือนคืนนั้น อยากมากใช่ไหม มันเอ่ยถาม มือหนาถอดเสื้อยืดสีขาวราคาแพงออกโดยไม่สนใจเสียงร้องของผม พลางดึงตัวผมมาอยู่ใต้ร่าง ไอ้ลม ไอ้สัตว์ ปล่อยกู แม่ง ผมสบถหยาบพยายามดิ้นรนเพื่อให้หลุด แต่ยิ่งผมดิ้นกลับยิ่งทำให้ลมเพิ่มความแรงมากขึ้น สิบโมงสี่สิบห้านาที แสงแดดวันนี้แรงมาก เพราะแสงที่ส่องเข้ามาในห้อง ทำให้ผมขยับร่างกายเพียงนิด ก็กลับต้องนิ้วหน้าเจ็บร้าว ก่อนจะค่อยๆเปิดเปลือกตาขึ้นช้าๆ เหม่อลอยมองผ้าม่านที่ปลิวไปตามลม ปล่อยใจไปกับความรู้สึกสมเพชตัวเอง <laughs> น้ำตาใสไหลอาบแก้มลงมาเงียบๆ ดีที่ภายในห้องมีเพียงผมคนเดียวที่อยู่ หลังจากไอ้ลมสุขสมกับร่างกายของผม มันก็กลับบ้านไปหาเมียรักของมัน ทิ้งผมไว้เพียงคนเดียวภายในห้องของผับ อยู่บนเตียงด้วยร่างกายที่น่าขยะแขยง ร่างกายที่เต็มไปด้วยร่องรอยของมัน ร่องรอยที่มันทำไว้ อดทนไว้ อดทนไว้ไฟ ผมบอกตัวเองเสียงแหบแห้ง พยายามปลอบตัวเองไม่ให้อ่อนแอ ร้องไห้ให้หมด แล้วลุกขึ้นยืนใหม่ มึงยังไหว ผมนอนร้องไห้ออกมาเงียบๆ ด้วยความขมขื่นคนเดียว ก่อนจะกัดฟันลุกขึ้นจากเตียง ตุบ เมื่อปลายเท้าแตะลงบนพื้น ร่างกายมันก็ล้มทั้งยืน อึก ของเหลวที่อารมณ์ปล่อยไว้ ไหลออกมาจากช่องทางช้ำ ผมกัดฟันกำหมัดแน่น แค้นใจที่ทำอะไรมันไม่ได้ แต่คนอย่างผมไม่ยอมให้มันฟรีๆหรอก ผมใช้เวลาในการอาบน้ำนานกว่าปกติ กว่าจะเอาของที่มันปล่อยทิ้งไว้ในตัวผมออกมาหมด ขาที่อ่อนแรงนั้นแทบล้มทั้งยืนหลายครั้ง แต่ผมก็ยืนจนทำความสะอาดจนหมด แล้วพาตัวเองเดินมานั่งลงบนเตียง พลางคว้ามือถือมากดเบอร์รุ่นน้องที่ไม่ชอบหน้าไอ้ลมเหมือนกัน ครับพี่ไฟ มึงอยากสนุกไหมวะ ผมเอ่ยถามพร้อมรอยยิ้มร้าย แววตาแค้นมองตรงไปด้านหน้าอย่างเปิดเผย อยากสิพี่ ผมยิ่งยกยิ้มมากขึ้น เมื่อรุ่นน้องคนนี้รู้ใจผม มึงผิดเองนะ ที่ไม่ต่างคนต่างอยู่